ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้
สวัสดีทุกคนหนาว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 
วันนี้มาหาเจ้
หนาวเนาะจอยกอดไอ้จอยอุ่นดิ
<laughs> อย่าอย่าย่าคนที่สองเมื่อเช้าย่าก็กอดเนาะย่าโจนก็กอดจอยซะแบบรัดซะแน่นเลย
เออ เออ
ตอนนี้ก็เจ้แล้วฮะโอ้นั่นนะโอ้มันลูกกันแล้วโอ้ไปทีนี้
มันหนาวไงจอย หนาวหนาว
พากัน พากันมาพากันเพื่อนนู้นสองสาวไปละ
อืมบ่อยากจะเชื่อว่าหนาฮ้อนเนาะจอยเนาะ
อืม โอ้ยมันผัก
มันขึ้นขึ้นลงลงคือผู้หญิงเหมือนอารมณ์ผู้หญิงเหรอวะ
จอยเป็นวัยทองเอาจริงๆนะจอยบอกพี่ชายจอยเป็นวัยทองเร็วพี่เพื่อนๆจอยปวดกระดูกกระเดี่ยวมาเป็นเดือนแล้ว
คือกันนั่นล่ะพี่คือกันจอย
นั่นแหละ แล้วทีนี้ ไอ้นี่ พวกจอยก็มากันเนี่ย
อืม
มาเดินกันเนี่ย คนก็เดินมาข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยไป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 ปวดขาเพื่อนๆตั้งแต่ กลับมาจากเมืองไทยอ่ะนั่งนั่งนั่งเครื่องบินกลับมา ปวดหมดเลย
อืม
โอ้น่ะเขาเล่นกันอยู่นะ
ให้สองสาวมาเล่นพร้อม
โอ้สองสาวเล่นอยู่ อยู่ตรงนู้นละ
อืม
นี่เจ้
เจเจหนาว
นู่นบันไดเด้อขึ้น
เจสิลงมาได้ไหมจอย
เออ วันนี้เราก็ได้เจอกันก่อนโรงเรียนจะเปิดเทอมจ้ะ พี่สายก็นานๆที่จะได้หยุดหรอกเพื่อนเอ้ยแกยุ่ง
อืม อีหลีมื้ออื่นก็ว่าตัดขนแกะอีก
อู้ดอกไม้ป่าสวยพี่
โอ้สวยจอยถ้าไปเบิ่งเลยมีแต่ดอกงามๆ
อู้ดอกไม้สวย หมา <laughs> อย่าอย่าวิ่งไปทางนี้นะ วิ่งกระโดดใส่จอยตกน้ำอีก
โอ้ยก็มาตัดดีสีผีออกดูสีงาม
โอ้ยงาม งามพี่ นู้นน่ะ
อืม
สีชมพูฝั่งนู้นน่ะ
สีขาวก็งาม
เออสีขาวก็งามนี่นี่
อืม ตัวที่เขาอยากเห็นน่ะนะจอยตัวนั้นน่ะที่ว่าอยู่อยู่ติดถนนใหญ่นั่น
ใช่ วันนี้สวยมาก
เออแฮงงามเลยว่าเธอเดินโอขี่รถผ่านน่ะ
เออเออ จอยบอกพี่แอนดี้
สวย
จอยบอกพี่แอนดี้ จอยฉันจะวิ่งข้ามถนนไปบ่นเราสองคนใหญ่ เธอสองคนเล่นพี่เลนนะฮะ
เออ
ไม่ได้เล่นพี่เลนแอนดี้เขาข้ามไปดูเธอก็โอ้ระมัดระวังสิ
งานชมพูจอยฝั่งนั้นชมพูเยอะสวย
ชมพูก็สวย จอยไม่กล้าไปเพราะหมามันจ้องแล้วมันจะวิ่งมาหยอกกับจอยแล้วผลักจอยตกน้ำพี่
แม่นมันแห้งหลายดิ
อืม เออหมาตัวใหญ่อยู่
อืม
นู่นไงไปทางนู้นละ นี่ไงสะพานรักษาละสินจอยกับพี่สาย
เออ
นี่ดอกอันนี้ก็จอยก็ชอบ
แม่นจอยพี่ก็มักคือกันมันงามเนาะ
เออจอยชอบชอบ อืมแต่
มันออกแบบ มันจะไม่ชมพูหรือว่าส้มอะนะจอยมันอมอม
เออ เนี่ยสวยเพื่อนๆอืม
สีสวยมากพี่ก็ชอบ
ชอบหมดอะจ้ะ อันนี้ก็ชอบพี่เนี่ย มันมีหลายสีนี่
อืม
อันนี้มีหลายสีมาก หนุดเป็ดก็แงบแงบแงบเลยนะ เห็นไหมกาบกาบกาบแงบแงบแงบอยู่นะ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบเงียบเงียบ เฮ้ยใส่ <laughs> เงียบเงียบเงียบเสียงนางบอก สวย ดูสิพี่
ผู้สาวส้มดอกไม้เหาะไม่กินวะจอย
พี่มาดมดิ
พี่มาดมเดียวเลย
ก็
บ่ไว้ใจนะเธอเอิ้นมาดมนี่
ก็ ก็มันก็ได้กลิ่นนะ อ่อนอ่อนอ่อนมากอ่อนมากเลย
แม่นอยู่แต่ว่าบ่หอมหมายถึงกลิ่นของเพิ่นน่ะ
อืม หอมอยู่พี่ มาดมตรงนี้
แม่นบ่ บ้านเธออันนั้นออกหรือยัง
อะไร
ดอกโบตันน่ะโบตันหอมหอมหอมแบบหอมเป็นตาแซ่บนะโบตัน
ยังยังยัง หอมละมุนหอมเป็นตาแซบ
เออหอมเป็นตาแซ่บ
หอมเป็นตาแซบเป็นยังไงเพื่อน หอมละมุนนะบอกหอมเป็นตาแซบเออ
มันแบบอ่อนๆน่ะนะจอยมันจะกินแซ่บ
เออสวย พวกจอยนี่จะเป็นคนบ้าดอกไม้นะจะบอกให้
อีหลีเห็นเห็นบ่ได้ฮีคือกัน
วิ่งเข้ากันอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
แต่ผึ้งเริ่มเยอะแล้วนี่นี่นี่ดูสวยตรงนี้
ลูกพี่ประกาไก่เลยคุณ
นี่ อันนี้สวยมากพี่ มาดูมาทางนี้ มาตรงนี้ไหล
จ๊ะเอ๋
<laughs> สวยนะ
สวย
เดี๋ยวหน่อย
เล่นเบื่อแล้วก็ไป
เล่นเบื่อแล้วก็วิ่งกันสนั่นหวั่นไหวเพื่อนๆเอ้ยนู่นน่ะ ฟีบี้นี่หูสูงมาก
เนาะตัวใหญ่เกิดปีเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเขาตัวใหญ่
เออสูงเขาสูงเหมือนแม่เขาไง
แม่นฮะ
You say in Thai hello
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Good.
อืม
เก่ง
Even you say goodbye, you know what what goodbye in Thai? Sai not teaching you นะ Say
I think the same. Bye bye.
ลาก่อน
เออไปก่อนลาก่อนค่ะ
Can you say ลาก่อน
ลาก่อน
เออ นั่นแหละดีมากเลย
พี่บีเก่ง
น้องเมลี่ก็ใหญ่แล้วเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยนี่ไปขูดอันเก่าเดี๋ยวจอย
เออ ไปขุดอันนักเก่าที่นะจอยไม่ไม่ถูก ไปขุดใช้ finger ขุดใหญ่เลย โอ้ย ลูกฉัน นะ
หนึ่ง
นั่นคุณย่า คุณย่า นางมือลอย คุยกันเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
Stuck it on
Mom จะเอ <laughs> ยิ้มจะเอ <laughs> I think you just sit down and don't know what's thing coming. Yeah.
It's not wet.
You want, mom, coffee or cup of tea?
Sorry?
Coffee or cup of tea?
I'm not bothered.
You know bothered.
Whichever what's doing.
เออเขาชงอะไรก็กินอันนั้นเหรอโอเคโอเค
<laughs> ใช่ย่าบอก หนูเมลี่ก็โหเมลี่
อะไรคะ
อะไรคะด้วยลูก
สวยใหญ่แล้วลูก
เพราะว่าเพิ่นได้หวีใหม่มาให้น้าจอยดูเลยมี coconut ด้วยนะให้น้าจอยดมดูไปให้น้าจอยดม
นะ
Coconut oil.
แต่ว่าแค่อยู่ของ
อืม coconut oil เหรอ
ของน้าจอยมัน
อืม
ชัดดี
เดี๋ยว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 เออสวยนะเนี่ย
หอมบ่จอยหอมบ่หวีนั่น
หอมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะ
มันนั้นจะมี coconut ออก มา
You said you make it your hair soft.
ลุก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 ผมนะจอยดิ
เนี่ย
สวยไหม
ทำให้ผมนุ่มลูกแล้วก็ให้ผมหวีง่ายขึ้น
เออ เอามาจากไหนเนี่ย
เพิ่นซื้อใหม่เมื่อวานนี้จากมอริสัน
Morrison.
เออเดี๋ยวเราจะไปซื้อมั่ง น่าจะจะแบบเชอรี่อ่ะ
Cherry.
มีไหมเชอรี่
มานี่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 
ไปหาน้าจอยดูสิ
สวย
ปากน้องมารีโปเพราะว่าอย่างกับเมรี
โดนต่อยอ่ะ
อ่าอ่าลูกบอลเพื่อนเล่นกับลูกบอลแล้วก็มันอุบิเหตุโดนปากเมรี
ปากจือ
ลูกบอลโดนปากเมรีปากเจอเลยไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวก็หายมันอุบิเหตุนะลูกเนาะ
Mm-hmm.
ก็คืออุบัติเหตุมันไม่ได้ตั้งใจ
เหนียวตรงปลายปลายอ่ะ
Yeah.
หนู ทำไมมันเหนียวเงี้ย
พี่บี โอ้พี่บีไปเต้นหมดแล้วว่า
Phoebe gone on trampoline.
เยอะโอเคเอาไป
มันสิเป็นคน active จอยฟังอยู่ซื่อๆบ่ได้
ใช่ไหม
ไปเต้นทับพลีน
ใช่ทำทำช้าให้ย่า
เออ
ย่าเพิ่งตื่นไปกอดกันมาละขึ้นไปข้างบนเบอร์เกอร์จ้ะของจอย ของพี่ของพี่สายใหญ่กว่าของจอยอีกเห็นไหม
รับเออ
เอานี่ของจอย
พี่ ขนาดแบบสามสองสั่นเนี่ยเนาะจอยสาม
เออ เออสองคอนโดสองชั้นได้แค่นี้น้องมิลลี่
อันนี้เครื่องดื่มจอย
เอาน่ะน้องเมลีได้อะไรไหนดู
นักเก็ตนั่นแหละนี่นี่
เออเหมือนเดิมนะเก็ต
นักเก็ตอืม
ของจอยไอ้นี่ ของพี่สายกับไอ้นี่
รับ
เอออันนี้เออ
ห่อนะนะจอยห่อรับห่อ
ห่อของจอย
ไก่
เบอร์เกอร์
อันนี้ของเธอแบบใหญ่ของจอย
ใช่ วางในนี้ก็ได้อะ thank you นู่นนะ วันนี้เจ๊สายเลี้ยงจ้ะวันนี้
เป็นฟราย อืมมามามา
มามามา
อืม
เกลี้ยงจ้ะ นู่น
เรียก
<laughs> นี่ก็เล่นใหญ่เลย เกลี้ยงจ้ะเนี่ย
อืม
เหลือแต่โค้กนะพี่นะโอ้ยแดดออกแล้วพี่ดูดูแดดออกแล้วนะ
เออ ดีใจดีใจ
แดดออกแล้วแดดออกแล้วเพื่อนๆกินโค้กต่อกันน้องมิลลี
เราได้ยินนะคะ
ไม่สนใจเพื่อนๆเรื่องของเราไม่สนใจละ
ได้ของเด่น
เอ้จ้ะ แล้วห้องน้ำอยู่ตรงนู้นหนูจะเข้าห้องน้ำไหม
No thanks.
<laughs> กากาไปพี่
กาเขาเรียกกาอะไรดี
กากามา
สีดำดำ
ไม่ถ้าเราเดินรอบมันจะมีมันแต่ว่าเราไอ้นี่พี่เดินเดินไปไกลไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันมันยาวไกลอยู่ไง
อืม
อืม สวย โอ้เพื่อนๆอะไรอะไรเข้าตาจอยก็ไม่รู้ ฝุ่น ไปไปไป นู่น สองคน <laughs> รถไปเร็วนะ
เออ
นี่ ตอนที่จอยลงมานี่จอยเดินไปทางลงไปทางนี้ได้ ลงไปทางเนี้ย
กวาดโคตรงานตอนนี้
อืมเนี่ยมันข้างล่างนี่ไงลงไปทางล่างถ้าลงเดินลงไปทางนี้แล้วมันก็ลงไปข้างล่างอะพี่น่ะคนเขาเดิน
เออ เออมาจากบ้านจ้ะไหลมาจาก
สวย อาจจะเป็นบ้านดาราพี่
อืม
อันนี้ก็เดินไปได้เนี่ยเดินไปนู่นเมื่อก่อนตรงนี้เขาไม่กั้นก็เดินขึ้นไปเลยอันนี้เขากั้นแล้วแต่ก็จะเดินตรงไปถึงบ้านจอยน่ะ
อืม เออ อืม
นู่นไงเป็น park อ่ะ
ได้ได้อะไร
อืม ระวังขี้หมานะลูก ขี้หมาเยอะ
เออใช่ระวังนะไม่ดี
นี่สะพาน สวยดีนะธรรมชาติมันกลมกลืนเนาะ
งาน
มันกลมกลืนกับธรรมชาติน้องไม่ดีก็ยืนมองอยากได้นะลูกเนาะ บ้านหลังนั้นสวย นู่นป่าบอนเพื่อนๆพี่ซ้ายไปเก็บบอนไปแกงแม่
มันไม่ใช่บอล
<laughs> บอน
เบอร์แกล้งอยู่ว่ารูบาปหรือเปล่าดีมันไม่ใช่
น่ะบอนกับรูบาไปเก็บเข้านั่นน่ะโอ้โห
ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะไม่รู้มันเป็นมันเป็นพิษด้วยน่ะ
เนาะ ใช่มันเป็นพิษเก็บไปนี่บอนพี่เอ้ยบอนแน่ กลับไปบ้านเก่าเลย ฮะ ไปะหนุนนก
นก นกอะไรนะลูก
นกอะไรก็ไม่รู้
Blackbird
ไปเพื่อนๆเดินกลับกันทีนี้ พาเจ้ออกมาเดินสำรวจนิดนึงอย่างเงี้ยชิวๆอย่างเงี้ยโอ้
นั่นเห็นไหม
หน้าเนียนมากเลย
Bridge, bridge,
น่าน่าน่ะเออ รู้อยู่สะพานเนาะ
สะพานลูก
น้องเขาเรียกสะพานจ้ะ
bridge, bridge.
อืม
พูดไทยดูสิ
สะพานสะพาน
สะพานสะพานโอ้โหผมงอกเลยผมงอกเลยพี่
Good. <laughs>
Bing bing.
โอ้โห เพื่อนๆเด้อนี่ อยู่ใน
สวย
สวยหน้าเด็กเลยลงเยอะเลยเพื่อน
เนาะ
หน้าลงก็เตาะเลยดูดิใสแน่งเลยของเจ้าก็หน้าแบบคอโรล่าเต็ม
Now.
เขาเรียกอะไรนะรอออโรล่านะคอโรล่าใช่ไหม
Oh,
อ
เธอว่าอะไร
ออโรล่า
เนอะถ้าออร่ามันจะเปล่งเปล่งใสไงถ้าออร่าถ้า
นี่นี่ก็เป่ง นี่ก็เป่งดูดิ
<laughs> เปล่ง
เป่ง เป่งใสขนาดนี้จะมาไม่ไม่ใส่ได้ไง
สวยจัง
นั่นไม่เลยเนาะสวยแล้วพวกเราสามคนสวยที่สุด
สวยไหมคะ สวยที่สุดในโลกเนาะเลย
สวย
ในสายตาของเราแล้วเราสวยที่สุดแล้วมันได้ปะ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 
สวย
ไป
มัวแต่ขี้โม้ขี้คุยอยู่เนาะ
เออ
เดินเดินเดิน
ที่คุยไหมเนี่ย
อืมขี้คุยมากเลย
ที่คุยก็คือบิ๊กพอ
อืม
เราก็ปิดให้รัดมาเป็นแล้ว
อันนี้เมื่อก่อนมาเขายังทำไม่เสร็จนะ
อืม
กำแพงอ่ะ
นี่เขากันไว้ให้น้ำขึ้นแบบบ้านเขาไป่
ใช
ไม่ให้ดินมันอะไรนะทรุดลง
ซุสแต่ว่าพี่
ไม่ ไปดิ
future นะอีกสิบปีข้างหน้ามันก็ค่อยๆเซาะ
เออ ล่ะค่อยๆเซาะเออ
อ่ามันน้ำมันก็ค่อยๆเซาะนะเพื่อนๆเนาะนู่นไง เห็นไหม น้ำก็ค่อยๆเซาะ วัยรุ่นพากันเดินใหญ่เลย เด็กๆเขาก็นัดกันพี่เอ้ย เนี่ยบ้านหลังเนี้ยจะสวยนะ มีการ์เด้นใหญ่ แล้วก็มีมีต้นผลไม้ด้วย จะไปไหน
ใหญ่มากเลย
เออนี่ก็เดินกอดคอกันสองเกอ ต้นสนนี่เก่าแก่มากนะพี่ พี่ต้นสนเนี่ยเก่าแก่มากนะดูดิ
สูงมากเลย เนี่ย เออที่ก็คือ
เมื่อก่อนเนี่ยจอยเดินไปทางนี้ได้ไง เมื่อก่อนเขาไม่กั้นนะเพื่อนๆนะ แต่เดี๋ยวนี้เขามีกั้นแล้วเห็นไหมเขาจะมีประตูเข้าออกของเขา อืม
นะจอยเลย
Oh yeah.
ไปส่งนะจอย
อืม
เราไปกินตำบักหุ่งบ้านนะจอย
ไม
ไปกินตำบักฮุง
่
<laughs> เราไม่กิน
ไม่อะไรหรอกหนูไม่กินหนูก็
มีไม่กินก็นั่งเล่นนอนเล่นตีลังกาเล่น
เออ ใช่เตียงกาเลย
เล่นแม่โทรศัพท์
ไม่แล้ว
เนี่ยสวย
ดูทีวีนะจอยสิอืม
ทำอะไรก็ไม่รู้ เอาทรายใส่ถังระบายน้ำเหรอ
หอมจัง
เออ หอมดินี่ ส้มตำ พาพี่ทรายกินส้มตำจ้ะนี่ จอยตำส้มตำตำตำหัวสวีท กินกับแคบหมู กับผัก พี่แอนดี้ไม่กินจ้ะ
พี่แอนดี้ทำไมพี่แอนดี้ไม่กิน
พี่แอนดี้ไม่มักของของเหม็นพี่
มาเด้อมาเด้อบัดนี้
อันนี้จะไปอีกอ่ะ
ใส่เสื้อแขนยาวเหรอใส่หนาว
<laughs> แซ่บนะ
แซ่บนะ
แซ่บๆมามากินด้วยกันไปละเพื่อนๆเอ้ย สองคนแม่ลูก เย็นหนาวมากๆเลย อากาศเย็น สี่โมงเย็นแล้วไง ท้องฟ้า ไปละ บายบายบาย See ya บายบายน้องเมลี่ บายบายลูก บายบายบาย แล้วน้องเมลี่กลับแล้วพี่สายกลับแล้ว พี่แอนดี้
People.
<laughs> ปีโป้ด้วย โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย